สวัสดีครับ ผมนาจน้ำน้อยก็ อันนี้ก็มีคนเนาะหลายคนถามว่า ท้ายอีแก่เสื้อลายเนี่ยที่ผมซื้อมาท้าย หกพันหกเนี่ยน่าจะเป็นท้ายเจ็ดพันหกแหละถ้าหกพันหกมันจะไม่มีน็อตตัวนี้ มันจะไม่มีน็อตเบอร์ยี่สิบแปดนี้มันเป็นคล้ายๆเจ็ดพันหกอ่ะแต่ปั๊มแดงก็ใหญ่เหมือนหกพันหกแหละแต่ระบบ อัตโนมัติพวกอะไรมันจะไม่เหมือนกันพวกอัตโนมัติมันจะปรับได้ละเอียดขึ้นระบบต้องแน่นถ้าระบบแน่นก็ใช้ดีแต่ถ้าระบบเริ่มหลวมก็จะ รวนง่ายกว่าหกพันหกธรรมดาประมาณนั้น ก็ท้ายนี้มันเป็นท้ายบ้านนะครับผมซื้อมา สี่หมื่นห้า ได้จากท่อนเกียร์มาอืม สี่หมื่นห้า แล้วก็มาตกแต่งอะไรที่เสีย ก็ถอดดู arm แขน arm ก็เริ่มจะมีรอย อ่ามีรอยผมก็ ไอยกเพลาใหม่ก็หมดอีกหมื่นกว่าบาทแล้วมงน้ำมันใหม่อะไรใหม่กองเกิงอะไรเงี้ยก็ตกตกเลขหกเหมือนกัน ประมาณนั้นแล้วผมก็จะขายท้ายนี้นี่ท้ายเก่าซึ่งท้ายเก่าผมก็ใช้อยู่ปกติปั๊มขาวเป็น หกพันหก นะครับผมท้ายเป็นท้ายเฟืองไว ท้าย ห้าพัน หกแปด นะครับเป็น ซี ห้า เอ็น เอ็น ท้ายเฟืองไวทางในครบหมดนะครับนี่บูทเบิร์ดเนี่ยผมตีมาใหม่หมดนะ แขนองแขนอาร์มเนี่ยเนี่ยผมตีมาใหม่นะไม่ตรงไม่ตกเลยนะเป๊ะเลยเนี่ยก็ผมก็ใช้อยู่แล้วครับแต่พอดีมันเป็น ความฝันของพ่อผมอยากได้ท้ายหกพันหกมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วก็ผมก็เลยสานต่อความฝันแต่พ่อผมเสียไปแล้วล่ะก็ประมาณนั้นผมก็เลยยกท้ายนี้ลงเอาท้ายหกพันหกลงขึ้นประมาณนั้นก็จะขายท้ายนี้ประมาณนั้นสองหมื่นเจ็ด ยกชุดครบหมดเลยเบรกเบิกอะไรใช้ได้หมดเดี๋ยวผมจะทำไอ้มีคลิปก่อนถอดอยู่ครับ ไฮลงไฮดรอลิกอะไรใช้ได้หมดนะครับผมปั๊มขาวเป็นปั๊มหกพันหก ปั๊มแท้ด้วยหาซื้อไม่มีแล้วปั๊มอย่างงี้ ครับผมผมก็ให้ไปหมดเลยชุดเนี้ยให้ไปหมดเลยสองหมื่นเจ็ดนะครับผม ก็สนใจก็มาดูได้หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับถูกใจก็ยกไป ทางในปั๊มดงปั๊มแดงครบหมดนะครับ ครับผมสองหมื่นเจ็ดครับผม ฟิตสกิดได้ขอบคุณครับ
อ่ะโอเค นี่เลยนะ ไม่ได้เร่งเลยนะ ใช้ได้ไปเราวางขี่ให้ดู ก็ประมาณนี้ เอามา เบรก เป๊ะนะครับผม ก็ใช้ปกติแหละ แต่พอดีมีโปรเจกต์มาก็เลยจะขายครับ
อ่ะเดี๋ยวถอยหลัง เป็นประมาณนี้